ปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะครับ
ได้ยัง
ไปนี่ลุย
อ๋อมันไม่มี
วันนี้ปล่อยแบบ3คนนะ1คนจับกล้องอีก2คนก็ปล่อยนะมีลงยาวขมิ้นแล้วก็ตินนะครับ หมดแล้วปล่อยแป๊บเดียวอ๋อมีปลาช่อนเนาะ มีปลาช่อนด้วย
ปลาซ่อน
หาไม่เจอนะ เพราะว่าปลาช่อนนะ นี่ คราวนี้ก็อาหารปลา ผักนะครับ
โอเคเลยครับ
ผักและ เนื้อ
ฉบับเร่งรีบ ฝั่งนี้มันไม่ค่อย
บุ๊บ อุ้ยมินระวังขยะ
เอา
นี่ มินต้องหยุมให้
เพื่อนอ่ะ
เอามาจับนี่เดี๋ยวพี่จะไปทำเอง
มา
มาจับ จับ
ปึ๊บถ้าไม่เห็นหน้าจอเลยมันมืด ไปละ ลุงยาวให้อาหารอยู่มืดจังเลย
อันนี้ดีไหมค่อย นี่ค่อยทิ้งขยะ แยก ขยะ แยกขยะ อะไร
ลุงยาวกำลัง ขยำผัก ปึ๊บตรงไหนมัน แตกวะเนี่ย
ถ้า2 นาทีก็เสร็จ
หูเสียง ดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
2 นาทีก็วางก็ได้นี่
140แล้ว ต้องรอดูปลากินหัวอาหาร
มีหัวอาหารด้วยกินยังดูหัว
เสียงจวบนี่หัววันนี้ลุงยาวแวะซื้อ
อ้าวคอยดูนะว่าปริมาณปลาจะเยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราให้แบบ
มาดูกัน
เอา
นั่นไง กินแต่หัวไม่กินผักเลย นุ่น ไม่เห็นเต่าเลยวันนี้
อยากให้สวยต้องเอาไปฝั่งนู้นไปเทฝั่งโน้น
อ๋อ2 นาทีแล้ว บ๊ายบายค่ะ ปิดตรงไหน?